จะพาชาวกัส
ไปตรวจสุขภาพ ประจำปี สองห้าหกเจ็ด ไปกัน
ตามไปดูกัน
จุดที่หนึ่งมาลงทะเบียนกันก่อนนะคะ นี่เป็น จุดที่สองชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงกันนะคะ ถัดไปวัดความดันกันเลย เจาะเลือดกันก่อนไม่ต้องกลัวนะคะสามหลอดเอง
ตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจกันนะครับ
โอ๊ยหัวใจอ่อนแรง ฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่สี่สายพันธุ์ เรียบร้อย ตรวจสายตาสั้นยาวไปกันค่ะ
มองภาพมันเบลอแต่มองเธอชัดเจน
ต่อไปเอ็กซเรย์ปอดเช็คปัญหาสุขภาพ ไปกันค่ะ ตรวจสอบไม่มีอะไรแต่ตรวจหัวใจและมีแต่เธอ
พบแพทย์
เพื่อปรึกษา ทุกปัญหาสุขภาพ
แต่หนูอกหักปรึกษาได้ไหมคะ
I'm on the floor, floor. I love to dance, so give me more, more. Till I can't stand, get on the floor, floor. Like it's your last chance. If you want more, more, then here I am. Starships were meant to fly. Hands up and touch the sky.